ค่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเชื่อม INTERCOM นะคะ กับรุ่น สิบ เอส นะคะ อ่ะเปิดเครื่องเหมือนกันเลยค่ะ วิธีการกด INTERCOM นะคะ จะกดปุ่มตรงกลางนะคะ ค้างไว้พร้อมกันทั้งสองเครื่องค่ะ กดค้างไว้นะคะ ประมาณหกวินะคะจนเป็นไฟสีแดงกระพริบทั้งสองเครื่องค่ะ เครื่องจะพูดว่า INTERCOM pairing นะคะ จากนั้นเนี่ยให้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ กดปุ่มเดิมหนึ่งครั้ง เพื่อล็อกสัญญาณให้คุย INTERCOM กันค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ จนเป็นไฟสีฟ้ากระพริบสองครั้งแบบนี้คือสัญญาณ INTERCOM ค่ะ อันนี้ก็พูดได้เลยค่ะ Test test และถ้าหากว่าตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ต้องการที่จะออกจาก INTERCOM ก็ให้กดหนึ่งครั้งเพื่อออก INTERCOM ได้เลยค่ะ ไฟจะเป็นโหมด Standby นะคะ ไฟสีฟ้ากระพริบครั้งเดียวค่ะ ถ้ารุ่นนี้ต้องการที่จะคุยก็กดเรียกได้เหมือนกันค่ะหนึ่งครั้ง อ่ะก็จะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบสองครั้งคือโหมด INTERCOM นะคะ